สวัสดีจ้าพี่ๆน้องๆวันนี้ก็สิพามาเบิงแบ่ง ร้อยแบ่งยี่สิบแล้วก็แบ่งสิบเด้อจ้ะหลังจากที่เราเบิงเหรียญไปแล้วนะจ้ะ แต่ว่าหญิงเกิดยังนำมาให้เบิงบ่ทันได้ครบแล้วจ้ะนี่เนาะ นี่ก็คือเหรียญ เหรียญห้าบาทเด้อจ้ะนี่เนาะ อันนี้ก็สิประมาณพศสองห้า สามห้าเด้อจ้ะนี่เหรียญนี้เนาะ นำมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่ง ส่วนเหรียญนี่ก็ แต่พศสองห้าสองสองนะจ๊ะนี่ หลายปีผ่านมาแล้วเด้อจ้ะสี่สิบ สี่สิบกว่าปีแล้วจ้ะนี่เหรียญนี่ ก็นำมาให้พี่ๆน้องๆเบิ่งเนาะ ส่วนเหรียญนี่ก็สิมีอายุห้าสิบปีแล้วจ้ะนี่สิห้าสิบปีแล้วเนาะเพราะว่า สองห้าหนึ่งเจ็ดจ้ะนี่ คันผู้ใดมีไว้ก็ดีเด้อจ้ะเพราะว่าเพิ่นว่าเหรียญขุดพศนี่ก็จะ สามารถกันสิ่งบ่ดีได้เด้อจ้ะเนาะ เราก็สามารถนำมาแขวนคอได้ยามเรา ไปในที่มืดเด้อจ้ะเนาะนี่เหรียญ สองห้าหนึ่งเจ็ดจ้ะนี่ แต่เหรียญนี่ก็สิ สมัยก่อนนะจ๊ะนี่เนาะเหรียญสมัยก่อน สิมีรูนะจ๊ะนี่พี่ๆน้องบางคนอาจจะบ่เคยเห็นนะจ๊ะนี่เนาะ จะมีลักษณะแบบนี้เนาะจ้ะเหรียญสมัยก่อนนะจ๊ะนี่ อันนี้ก็สิมีมูลค่าหนึ่งสตางค์นะจ๊ะนี่เหรียญนี่เนาะ หนึ่งสตางค์คันเรามีเก็บไว้ก็ดีแล้วจ้ะนี่เป็นมงคลดีแล้วจ้ะเหรียญในสมัยก่อนเนาะมีติดตัวไว้ก็ดีแล้วจ้ะ จ้ะนี่ก็สิเก่าในจักหน่อยเนาะ พี่ๆน้องๆอาจจะบ่เคยเห็นแต่ว่าแบงค์นี้ก็ เก็บติดตัว หลายปีแล้วจ้ะในใบนี้เนาะประมาณนับได้ก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีแล้วจ้ะนี่ที่ยิ่งใส่กระเป๋านานยาวนานที่สุดแล้วจ้ะนี่ หลังจากนั้นก็สิเป็นแบงค์ร้อยเด้อจ้ะเนาะแบงค์ร้อยนี่ก็สิ บ่โดนปานใดเด้อจ้ะแต่ว่าก็มีลักษณะสวยงามมันก็เก็บไว้นะจ้ะนี่ เก็บไว้ใส่กระเป๋าไว้เป็น เป็นสิริมงคลนะจ๊ะนี่ พี่ๆน้องๆเคยเห็นบ่จ้า ก็สิ ไม่เนี่ยจักหน่อยนะจ๊ะเนาะนี่แบงค์ร้อย ส่วนอันนี้ก็สิเป็นแบงค์ร้อยสมัยที่เราเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะเพิ่นสิใช้ทีนี้บ่ได้นำมาใช้แล้วเด้อจ้ะนี่เนาะใส่กรอบไว้ ไว้เป็นที่ระลึกเนาะจ้ะ ส่วนนี้ก็เป็นแบงค์ที่ระลึกคือกันนะจ๊ะนี่ ก็เก็บไว้ในกระเป๋า บ่ได้ใช้เด้อจ้ะนี่พี่ๆน้องๆเนาะจริงๆแล้วก็จะมีหลายกว่านี้เด้อจ้ะแต่ว่า เพิ่นหายไปในกระเป๋านะจ๊ะ กระเป๋าหายนะจ๊ะเนาะ ก็เลยบ่ได้นำมาให้เบิ่งก็แบงค์ยี่สิบนะจ๊ะนี่รุ่นเก่าแล้วก็ นี่ก็จะเป็นรุ่นใหม่นะจ๊ะเนาะ นี่ก็เป็นก็เก็บไว้ ส่วนใบนี้ก็สิเป็นของพ่อเพิ่นให้มานะจ๊ะเพิ่นไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านเนาะเพิ่นก็เลยได้มาเพิ่นก็เลยให้ เอามาใส่กระเป๋าไว้เด้อจ้ะนี่ สำหรับคลิป แบงค์สวยๆแปลกๆก็มีส่ำนี้เด้อจ้า ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เขามารับชมคลิปให้เด้อจ้า สวัสดีจ้า